การมาเที่ยวหัวหินเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่ามันใกล้ เราก็เลยไม่ได้หมดแรงไปกับการเดินทางมาก ก็เลยมีโอกาสได้ตื่นเช้ามาตักบาตรริมหาด เรียกได้ว่าบรรยากาศดีสุดๆไปเลยแหละ ถ้าใครอยากจะตักบาตรริมหาดที่หัวหินบ้างนะคะ ก็คงจะต้องหาที่พักใกล้ๆหาดนั่นแหละ แล้วก็ต้องเตรียมของเองนะ เพราะว่าหน้าหาดจะไม่มีของมาขายนะคะ